สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนุษย์ยิปซีนะคะ วันนี้เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ และดวงโดยรวมการงานการเงินโชคลาภของชาวราศีพฤษภค่ะ ประจำเดือนธันวาคม 63 นี้นะคะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข มีความรัก มีสิ่งดีๆ พลังงานบวกๆเข้ามาหาคุณ ในเดือนนี้เนาะ แล้วก็การเดินทางค่ะ ระมัดระวังเรื่องรถเรื่องราด้วยนะ เพราะว่าหยุดเยอะกันจริงๆเลยใช่ไหม แล้วก็อยากให้ทุกคนเดินทางโดยปลอดภัยสวัสดิภาพแล้วก็ happy happy นะคะอ่ะเรามาดูไพ่พลังงานกันเลยนะคะสำหรับคนมีคู่ก่อนเลยเนาะ ชาวราศีพฤษภค่ะ ประจำเดือนธันวานี้ คนมีคู่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวเราลองมาดูไพ่พลังงานของคนมีคู่กันก่อนเลยเนาะ The Empress ค่ะ ยืนหนึ่งมากเลยแม่ พฤษภช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างสดใสนะคะ มีความสุขเปล่งประกายในตัวเองมากๆเลย คุณสามารถเผย แผ่เขาเรียกนะ เผยแผ่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆไปสู่คนรอบข้างแล้วก็คู่ของคุณได้ไม่ยากเลยนะคะ มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง การวางแผนอนาคตด้วยนะคะ ชาวราศีพฤษภ ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะ ดีมากๆเลยนะ อาจจะมีการถกเถียงปัญหาเก่าๆ ขึ้นมาเหมือนกันเนาะ Temperance ค่ะ Temperance หมายถึง การสับเปลี่ยนแล้วก็หมุนเวียนนะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีสภาวะอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงหรือเปล่า อาจจะมีใครบางคนนะคะเดินทางเข้ามาหาคุณในความสัมพันธ์แบบ ไปไปกลับกลับมีเหมือนคุณไปจับอะไรได้นะคะ มีการทำอะไรลับหลังกันนิดๆหน่อยๆ อาจจะเป็นการแบบ บอกไม่หมดก็ได้ มันอาจจะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ก็ได้นะ มันไม่จำเป็นจะต้องแอบไปคุยกับคนอื่นเสมอไปนะคะ 7 ดาบขึ้นมา มันหมายถึงการเดินทางการหนีออกจากบ้านได้ด้วยนะ เหมือนคุณกับคู่ของคุณนะคะ อาจจะวางแผนค่ะ หนีออกจากบ้านนะคะ หนีออกจากห้องหับอะไรอย่างเงี้ย ออกไปเที่ยวได้ด้วยนะ กิฟมีความรู้สึกว่าช่วงนี้คุณจะได้เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนสถานที่ไปเที่ยวหรือว่ามีนัดเดทนัดบอดอะไรออกไปแบบทำให้ความรักของคุณนะคะไม่น่าเบื่อ แล้วก็ทำให้ความรักของคุณนะคะ กลับมาสดใสแล้วก็กลับมาหวือหวาเหมือนเดิม ถ้าผ่านเรื่องราวที่มันไม่ดีมานะ กิฟมีความรู้สึกว่าคุณค่อนข้างอดทนนะคะ คุณใช้ความอดทนด้วยความที่ว่าคุณอาจจะเป็นคนฝ่ายยอมอ่ะ คุณเป็นคนใจดีอ่ะ ต่อให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ มันจะ toxic หรือมันจะแย่แค่ไหนอ่ะ คุณก็เลือกที่จะทำทุกๆอย่างให้มันเหมือนเดิม จนบางทีมันอาจจะฝืนความรู้สึกของตัวคุณเองก็ได้นะ คุณอาจจะเปลี่ยนตัวเองเหมือนกันนะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ บางครั้งคุณก็เป็นคนอ่านยาก บางครั้งคู่ของคุณก็อาจจะเป็นคนอ่านยากเช่นเดียวกัน คุณรู้สึกว่าตอนนี้ค่ะ มีใครบางคนอาจจะปกปิดความลับอะไรอยู่ คุณรู้สึกได้ถึงกลิ่นตุๆบางอย่าง ในความสัมพันธ์นี้ คุณก็เลยพยายามหาช่องทางค่ะ Magician ทำทุกทางเพื่อหาคำตอบให้กับ คำถามที่อยู่ในใจว่าตอนนี้ค่ะความสัมพันธ์ของเรามันดีนะมันดีมากๆเลยแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่ามันดีแบบนี้มันดีไปหรือเปล่าแล้วก็มันมีอะไรที่มันยังไม่เคลียร์แล้วก็ยังมีอะไรที่ยัง ค้างคาอยู่ในใจบ้างหรือเปล่าคุณอยากเคลียร์ค่ะคุณอยากเปิดใจคุณอยากลองเปลี่ยนมุมมองความรักใหม่ๆคุณอยากให้โอกาสกับสิ่งที่มันเคยผิดพลาดไปแล้วไม่ว่าจะเป็นฝั่งตัวคุณเองที่คุณทำหรือว่าคนเก่าๆในความลับเดิมๆของคุณนะคะอาจจะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและคู่คนปัจจุบันนะคะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่มันผ่านไปแล้วก็ได้แต่ว่าเรื่องราวที่มันผ่านไปแล้วก็จริงแต่ว่ามันก็ยังถูก เก็บนำมาพูดถึงนำมาเล่า ในตอนปัจจุบันน่ะมันเลยทำให้มีความรู้สึกว่า อยากจะเปลี่ยนน่ะอยากจะเลิกพูดเรื่องนี้อยากจะหาแบบอะไรที่มันแบบสดใสแล้วก็แบบเบื่อเบื่อกับเรื่องเดิมๆประมาณนี้มากกว่าเดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่า สถานการณ์ค่ะแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนธันวานี้นะคะเป็นยังไงบ้างความคิดเยอะมากเลยคุณเป็นคนคิดมากเลยนะชาวราศีพฤษภ คุณกำลังคิดเยอะคุณกำลังกังวลค่ะกับความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นความสัมพันธ์ที่มันเป็นเรื่องราวเก่าๆคุณก็คาดหวังนะคาดหวังให้ความรักครั้งนี้มันเติบโตและมันงอกงามไปได้ด้วยดีแต่ด้วยความที่ว่าปัญหาบางอย่างที่มันยังแบบคาราคาซังอยู่อ่ะมันยังผ่านไปไม่ได้สักทีอ่ะคุณก็อยากแบบ ออกจากตรงนี้แล้วเหมือนกันนะ มันเลยทำให้มีความรู้สึกว่ามันก็ยังไปได้เรื่อยๆคุณอาจจะดิวอยู่กับ ธาตุน้ำเนาะมีนกรกฎพิจิกนะจ๊ะ อ่ะอีกหนึ่งใบธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนู กิฟมีความรู้สึกว่า ช่วงนี้นะคะไม่คุณก็คู่ของชาวราศีพฤษภนะคุณก็จะมีความคิดมากคิดฟุ้งคิดเยอะเลยแหละคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันดีอ่ะตอนนี้มันดีอ่ะแต่ว่ามันยังโดนขุดอะไรเก่าๆมาคิดอยู่เลยค่ะทั้งๆที่คนเก่าก็อาจจะจบไปแล้วก็ได้นะแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณไปจับได้มากกว่าเขาไม่ได้บอกคุณเองอ่ะชาวราศีพฤษภคุณอาจจะรู้สึกเจ็บใจอ่ะเพราะว่า ทำไม คนรักกันหรือว่าคนที่เป็นตั้งใจจะเป็นคู่ชีวิตกันนะมีอะไรก็ต้องบอกกันถูกไหมแต่เรื่องบางเรื่องมันบอกไม่ได้ไงบอกไม่ได้ก็เป็นเพราะว่าเขาไปแอบทำอะไรมาแต่ว่า กิ๊บคิดว่ามันจบไปแล้วนะ แต่คุณยังรู้สึกว่าคุณยังเสียใจอยู่กับเรื่องนั้นน่ะมันเลยเก็บมาเป็น ความบาดหมางในปัจจุบัน ประมาณนี้มากกว่าเดี๋ยวกิ๊บขอเปิดไพ่ฝั่ง คู่ของชาวราศีพฤษภหน่อยเนาะว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ยคิดแบบเดียวกันหรือว่าสถานการณ์นะคะมันใช่สถานการณ์เดียวกันไหมนะ เดี๋ยวดูไพ่พลังงานของชาว คู่ของชาวราศีพฤษภนะคะไพ่พลังงานของเขาคือเด็กถือเหรียญค่ะเขาก็ยังตั้งมั่นถือมั่นเกี่ยวกับความรักความตั้งใจที่เขามีให้คุณนะคะชาวราศีพฤษภคุณอย่าเพิ่งคิดมากนะ เขาก็รู้สึกว่าไปพักผ่อนกันเถอะ คุณจะมีโอกาสได้เดินทางไปกับคู่ของคุณคนรักของคุณเพื่อไป reset ความรู้สึกใหม่ๆจริงๆด้วย Ace of Pentacles มาแล้ว คุณหนักแน่นค่ะ คู่ของชาวราศีพฤษภค่อนข้างหนักแน่น ถ้าเขาทำอะไรไม่ดี กับคุณนะ ชาวราศีพฤษภเขาจะมาขอโอกาสเขาจะแก้ตัวเขาจะทำให้คุณเชื่อมั่น หรือจุดไฟในตัวเขาอีกครั้งหนึ่งอะอยากให้คุณเชื่อมั่น ขอแค่แบบคุณอย่าเปลี่ยนไปเห็นไหมมีแต่เหรียญทั้งนั้นเลย คุณอาจจะได้ดีลกับธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันค่ะ อาจจะเป็นธาตุเดียวกับคุณเองนะ เห็นไหม มันยังเป็นความรัก มันยังเป็นความรู้สึกที่มั่นคง มันเป็นความรู้สึกที่ดี แต่ขอละ ชาวราศีพฤษภคุณอย่าเอาเรื่องเก่าเข้ามาบาดหมางนะ เรื่องอะไรที่จบไปแล้วให้จบไปเลยค่ะ เพราะว่าสถานการณ์หรือความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของคุณมันค่อนข้างจะดีและค่อนข้างที่จะมั่นคงแล้วนะ ถ้าเอาเรื่องเก่ามาทะเลาะอีกกิ๊บมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่ คู่ของชาวราศีพฤษภค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณบ้างคะ The Moon เขาคิดมากนะ เขาไม่อยากให้คุณเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ เขายังอยากทำอะไรเพื่อคุณอยู่นะ คู่ของคุณอาจจะอยู่ในราศีหรือธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูนะจ๊ะ เขารู้สึกว่าเขาเลือกแล้วล่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็เลือกคุณอยู่แล้วอะ เขาบอกว่าอย่าคิดมาก อย่าทำให้คนอื่นมันมีมาความสัมพันธ์เห็นไหม เขายังรักคุณอยู่สองถ้วย เอาเป็นว่าชาวราศีพฤษภช่วงนี้คุณอย่าเอาเรื่องราวเก่าๆ เอาอคติส่วนตัวหรือว่าเรื่องอะไรที่มันจบไปแล้วอะค่ะ ขุดขึ้นมาทะเลาะแล้วกัน เขายังมีความมั่นคง แล้วก็ยังอยากสร้างอนาคตไปกับคุณนะคะ ชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนธันวานี้มีโอกาสได้เดินทางไกลด้วยกันนะ แต่ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดสำคัญมากเลยค่ะ อาจจะฆ่าคนตายทั้งเป็นได้เลยนะ ก่อนจะพูดอะไรคิดนิดนึงเนาะ ชาวราศีพฤษภ เขาก็อยากจะได้สิ่งดีๆ คำพูดดีๆจากคุณนะคะ คุณอย่าเพิ่งไปสาดอารมณ์ใส่กันนะ ถ้าสาดอารมณ์ใส่กันนะมีเกณฑ์ที่จะแบบหันหลังกันคนละทางเลย หรือถ้าเขาไม่หันหลังให้คุณนะ เขาอาจจะเก็บคำพูดหรือแบบคำพูดแย่ๆที่เพิ่งโดนแบบบ่นหรือว่าโดนดุโดนว่าอะไรมา มันฝังใจเขามากเลยทีเดียว ยังไงก็อยากจะให้ระวังเกี่ยวกับเรื่อง คำพูดแล้วก็เรื่องราวเก่าๆนะคะ แต่ตอนนี้ไพ่มือที่3หรือไพ่รักซ้อนไพ่แบบ ใครที่แบบจะเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ยังไม่มีนะ ยังโอเคมากๆ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมั่นคง กิ๊บดูมาหลายราศีแล้ว ช่วงนี้ราศีพฤษภคุณค่อนข้างมั่นคงกับคู่ของคุณมากๆเลยนะคะ ต่อให้มันไม่ดียังไง ความสัมพันธ์แย่ยังไงคะ เขาก็ยังอยากไปต่อกับคุณอยู่ดีค่ะ ชาวราศีพฤษภ เขาก็รอทุกๆอย่าง เขาก็ใจจดใจจ่อ เขาก็ตั้งใจ ที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะ อย่าคิดมากเลยค่ะ นะคะ ชาวราศีพฤษภช่วงนี้ความรักของคุณค่อนข้างโอเค มันดีขึ้นอ่ะ มันดีขึ้นจากเดือนหลายๆเดือนที่ผ่านมา อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ ของชาวราศีพฤษภค่ะ ขอ4ใบนะคะ เรามาดูกันซิว่า เกิดอะไรขึ้นในสถานการณ์นี้บ้างนะคะ World ขึ้น อาจจะเป็นสภาวะที่ต่างคนต่างอยู่หรือเปล่า หรือว่าคู่ของคุณค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่คุณไปดิวอยู่ด้วยเนี่ย เขาอาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดน อยู่ไกลกัน อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะช่วงนี้ แต่ก็มีการเดินทางหากันอยู่นะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างราบรื่นค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่คงเส้นคงวา เป็นความสัมพันธ์ที่ไปได้แบบเรื่อยๆ ถามว่ามีโอกาสจะชัดเจน หรือว่ามีโอกาสจะ commit กันไหม ยังไม่มีโอกาส commit ค่ะ คุณก็อาจจะถอยนะช่วงนี้ คุณอาจจะดิวอยู่กับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกได้นะคะ คนที่ทำงานอยู่สถานพยาบาล คนที่ทำงานเกี่ยวกับ ขายสังฆทานได้ด้วยนะ ร้านแบบใหญ่ๆ สังฆภัณฑ์อะไรแบบเนี้ย ที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่อง ความเป็นความตายก็คือวัดโรงพยาบาลอะไรแบบเนี้ย Hermit ก็มา7ถ้วย กิฟมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณค่ะ คุณอยากจะกระเถิบความสัมพันธ์มากๆเลย คุณอยากจะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันชัดเจน แต่มันก็ไม่ชัดเจนนะคะ มันยังไม่ใช่ในช่วงนี้ที่เขาจะตกลงคบกับคุณนะ กิฟยังอยากรอให้คุณรอดูสถานการณ์ก่อนนะคะว่าการเป็นตัวเลือกในครั้งนี้ คุณก็ยังเป็นตัวเลือกที่เขาเลือกนะ เป็นตัวเลือกที่แบบ1ใน1 1ถึง2เลยแหละ ตัวเลือกที่เขายังปล่อยไปไม่ได้ คุณต้องใจเย็นๆนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอ่อนไหวด้วยแหละ คุณอยากจะเปิดอกเปิดใจพูดกับเขาไปตรงๆ อยากจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบพัฒนาได้ แต่กิ๊บมีความรู้สึกว่ามันพัฒนาได้ แต่มันก็พัฒนาไปแบบช้าๆค่ะ พัฒนาไปแบบ เรื่อยๆอะ แต่ถามว่าความมั่นคงมีไหมยังยากอยู่นะ กับคนคนนี้ที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ เขายังมองคุณเป็นตัวเลือก และเขายังมองหาตัวเลือกอื่นๆ ซึ่งหาข้อเปรียบเทียบอะค่ะ ข้อดีข้อเสียระหว่างคุณกับคนอื่นอยู่เลย กิฟเลยอยากให้คุณประคองสถานการณ์ไปก่อน ลองดูว่า คุณทนไหวได้แค่ไหนเนาะ เอาที่ใจคุณไหว แต่คุณก็ ทนนะก็ค่อนข้างถึกในความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน คุณก็ยังไม่อยากเดินออกทั้งๆที่ใจคุณก็อยากไปแล้วเหมือนกัน คุณก็ยังหวังอะ 0.01% คุณก็ยังหวังอะ ไม่รู้ว่าเป็นไปได้หรือไม่ได้ คุณก็ยังหวังอยู่แบบนั้น คุณรู้สึกว่าคุณก็พยายามค่ะ พยายามเข้าหาเขาเหมือนกัน แต่ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างยากลำบาก เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่า คุณเหนื่อย คุณพยายาม ยกเขาให้เป็นที่หนึ่ง พยายามทำทุกอย่างเพื่อเขา แต่เขาเห็นค่าไหม อันนี้คือเขาก็เห็น แต่ว่าเขาก็ไม่เลือก เขายังเก็บคุณไว้เป็นตัวเลือกอยู่ดีนั่นเอง ความพยายามอาจไม่มีความหมายกับคนแบบนี้นะ จะบอกเลยว่าไพ่บอกว่า มันถึงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงด้วยหรือเปล่าคะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อาจจะตัดความสัมพันธ์ที่มัน toxic ที่ทำให้คุณแบบขุ่นมัวอยู่ในทุกวันนี้ก็ได้นะคุณอยากจะไปแต่ใจคุณก็ยังอยู่อย่างเงี้ยโอ้ เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์สำหรับคนโสดกันบ้างค่ะชาวราศีพฤษภนะคะคนโสดค่ะในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยขอ4ใบนะคะคุณค่อนข้างเครียดแล้วก็คุณค่อนข้างปวดหัวค่ะคุณโฟกัสกับความรู้สึกที่ มันยังคลุมเครือไม่ชัดเจนหรือว่าความรู้สึกเดิมๆที่คุณกลัวนั่นเองกลัวการมีความรัก กลัวทุกๆอย่างคุณอยากอยู่เฉยๆคุณอยากอยู่เงียบๆไพ่มาคล้ายๆความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเมื่อสักครู่นี้เลยนะคุณยังอยากอยู่เฉยๆคุณยังอยากอยู่ในพื้นที่ของตัวเองค่ะมีคนเข้ามาหาคุณไหมอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่านะคะแต่กิ๊บมีความรู้สึกว่ากิ๊บมองว่าคุณยังไม่อยากคอมมิตหรือว่ายังไม่อยากตกลงที่จะคบกับใครเลยอะเพราะว่า คุณ คิดมาก คุณยังอยู่แบบ ยังขอจมดิ่งอยู่กับเรื่องราวต่างๆในอดีตอยู่อะ มันทำให้คุณไม่เปิดใจด้วยแหละเนี่ยมีคนพยายามทะเยอทะยานเข้ามาหาคุณนะแต่ถามว่าคุณเลือกเขาไหมคุณไม่เลือกค่ะคุณก็อาจจะมีตัวเลือกเข้ามาพอสมควรแล้วก็คุณอาจจะไปเป็นตัวเลือกใครเหมือนกันนะคุณก็ไม่เลือกเขาเขาก็ไม่เลือกคุณก็สรุปคือสิ้นปีนี้อาจจะเขาดาวคนเดียวนะจ๊ะชาวราศีพฤษภสำหรับคนที่โสดสนิทนะคะอาจจะมีคุยบ้างแต่คุณก็ไม่ได้ลงลึกลงรายละเอียดที่มันจริงจังอะไรเลยอะคุณรู้สึกว่าถ้าเขาไม่เอาคุณก็ไม่เอาถ้าเขาไม่สนใจคุณก็ไม่สนใจแบบเนี้ยเหมือนคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวคุณเองนะคะชาวราศีพฤษภเดี๋ยวมาดูไพ่ออราเคิลแนะนำคนโสดนะจ๊ะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เห็นไหมคุณปิดตาปิดหูปิดใจปิดทุกอย่างเลยแล้วใครจะเข้ามาสานสัมพันธ์ได้ล่ะคุณรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่เก็บไว้รักตัวเองดีกว่าตอนนี้คุณอยากรักตัวเองค่ะคุณไม่อยากเริ่มต้นใหม่อะไรทั้งนั้นมันเหมือนเป็นเทียนที่ดับไปแล้วเหลือแต่ควันหลงความรู้สึกที่มันลอยฟุ้งอยู่ในอากาศอ่ะคุณไม่สามารถจับต้องความรักหรืออะไรได้เลยในช่วงนี้ แตกต่างจากคนมีคู่นะคนมีคู่เขาค่อนข้างหนักแน่นแล้วก็มั่นคงแต่คนสถานะไม่ชัดเจนกับคนโสดเนี่ยค่อนข้างจะเป็นตัวเลือกเขาแล้วก็เลือกเยอะด้วย ทีเดียวเลยแหละอ่ะเดี๋ยวเรามาดู การงานกันบ้างจ้ะ การงานชาวราศีพฤษภจ้ะช่วงนี้ขอ4ใบนะจ๊ะเก็บเงินไปเรื่อยๆค่ะการงานอาจจะมีงานด่วนงานแบบเขาเรียกว่าอะไรนะขอร้องให้ช่วยทำหน่อยได้ไหมอาจจะมีงานกระทันหันที่จะเข้ามานะ คุณอาจจะได้แสดงฝีมือทักษะ อะไรต่างๆอะค่ะ เขาก็จะยกย่องคุณให้คุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้วอะค่ะคุณจะได้รับคำชมคุณจะได้รับแบบ เสียงแบบสิ่งดีๆอะค่ะเข้ามาหาคุณคุณจะได้รับแบบประกาศนียบัตรเลยนะเนี่ย แบบสิ่งดีๆจริงๆที่จะเข้ามาในช่วงนี้ แต่กิ๊บมีความรู้สึกว่าคุณน่ะเหนื่อย <laughs> ร่างจะพังค่ะ มีคนมาขอให้คุณช่วยก็จริงนะ แต่ว่าคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากๆเลยอ่ะ คุณก็ช่วยเขาได้แหละ เห็นไหม ขึ้นมาแต่ละใบ <laughs> คุณเหนื่อยสายตัวแทบขาดเลยอะ มันเป็นอะไรที่เร่งด่วน ถามว่าคุณทำได้ไหม คุณทำได้ ถ้าคุณทำได้ แล้วคุณทำผ่านไปได้นะ คุณจะได้รับคำชม คุณจะได้รับการปรับหรือว่าการเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยนะคะเนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลยแหละ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางนิดนึงนะคะ รถลาขับรถระวังนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินกันต่อเลยจ้ะ การเงินชาวราศีพฤษภจ้ะ ช่วงนี้ซบเซาไม่เอ่ย เป็นยังไงกันบ้าง The Moon 4 ไม้เท้า เอางี้ ซื้อเลขที่บ้าน ติดไว้บ้างนะคะ ชาวราศีพฤษภอาจจะให้โชคคุณได้นะคะ ช่วงนี้การเงินหมุนเวียนแล้วก็เปลี่ยนไปค่ะ ไม่สามารถประคับประคองอะไรได้เลย รายจ่ายอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น รายรับก็เท่าเดิม รายจ่ายก็เยอะเท่าเดิม แต่ถ้าอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะ แนะนำค่ะ แนะนำให้ลองเสี่ยงโชคกับ บ้านเลขที่ดูนะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากหาอะไรทำเสริมแหละ แต่สิ่งที่คุณอยากจะทำเสริมมันก็ กลัวว่ามันจะทำไม่ได้ แต่ก็ยังเป็นความชั่งใจอยู่อะค่ะ มันยังกล้ากลัวว่าสิ่งที่คุณอยากจะทำอะมันจะประสบผลสำเร็จดีหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะ คร่าวๆนะ ดวงของชาวราศีพฤษภประจำเดือนธันวาคมค่ะ จบไปแล้วเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ การกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และคอมเมนต์น่ารักน่ารักจากเพื่อนๆนะคะ กิฟได้อ่านทุกคอมเมนต์ แล้วก็ได้ไปตอบทุกคอมเมนต์เช่นเดียวกันค่ะ อยากจะส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็รับพลังงานบวกๆไปจากกิฟนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆ เจอกันปีหน้า สวัสดีค่ะ